Casio รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ มาในกลุ่มนาฬิกาเพื่อสุขภาพนะครับผม ทำไมถึงเรียกอย่างนั้น คือถ้าเราใส่ที่ข้อมือเนี่ย เวลาเราเดินเนี่ย มันจะนับจำนวนก้าวได้นะครับ ปกติในหนึ่งวันควรจะเดินได้มากๆ ถ้าถึงหมื่นเก้าที่จะดีนะ มันทำให้เรารู้แนวโน้มว่าในวันนี้เราเดินมากเดินน้อย ถ้าเดินน้อยก็เดินให้เยอะขึ้น มันจะบอกเป็นจำนวนก้าวเลยนะครับ ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นเพราะเรามีการเคลื่อนไหวครับ คราวนี้ออกแบบมาให้มันเล็กอ่ะ ต้องบอกนิดนึงมันเล็กนะครับ คือเป็นไซส์ผู้หญิงเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่เหมาะกับผู้ชายตัวใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ผ่านเลย ถ้าเป็นผู้ชายตัวใหญ่ผ่านไปเลยนะ ถ้าผู้หญิงเด็กตัวเล็กๆ สักประมาณ เจ็ด แปด เก้า ขวบเนี่ย พี่ว่าใส่ได้แล้วนะ เด็กๆก็น่าจะชอบนะ หรือคุณผู้หญิงข้อมือเล็กก็ใส่ได้นะครับ ถือว่าฟังก์ชันเพื่อสุขภาพตรงเดินนี่ถือเป็นของแถมก็ได้นะ ถ้าอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆก่อนนะครับ มีสองสีนะ อยากมาให้ดูตัวจริง เพราะนานๆมาทำ Step Tracker บางทีทำมาแล้วก็มาเมืองไทยไม่เยอะไง แล้วก็เลิกผลิตไปนะครับ บางคนเขาก็ถามหา เนี่ย ตรงเนี้ยเดี๋ยวเรากดดูนิดนึงนะเนี่ย ตรงนี้บอกหน้าจอที่ดีอย่างหนึ่งนะ ถึงมันจะเล็กแต่มันบอกหมดเลยนะ วันพฤหัสเวลาปีเดือนวันบอกหมด ตรงเนี้ยตรงคำว่า Lab Designer เรากดหนึ่งทีเนี่ย จะมีคำว่า Step ก็คือจำนวนเดิน เมื่อกี้พี่ถือมาจากในสต็อกก็มาเดินมันก็ได้สิบสามก้าวนะครับเนี่ย กดดูได้นะเนี่ยกดไป มีไฟ ไฟถือว่าสว่างดีนะ เดี๋ยวลองไฟนิดนึง อืมเนี่ยไฟชัดนะ ขนาดไม่ใหญ่นะครับ บอกเลยเล็กนะเล็กนะ วัดจากขอบถึงขอบเนี่ยสี่เหลี่ยมถึงสี่เหลี่ยมเนี่ยประมาณ สามสิบ ถึง สามสิบเอ็ด มิลนะตีว่า สามสิบเอ็ด มิลคูณ สามสิบเอ็ด มิลเนี่ยดูบนมือพี่นิดนึง เล็กอ่ะ ดูมือพี่แล้วกันมือพี่ สิบห้าจุดห้า เซนเนี่ย ขนาดมือพี่นี่ยังยังเล็กเลยอ่ะ เห็นไหม อ่าประมาณเห็นไหมอืม พี่ว่าจริงมันเหมาะผู้หญิงกับเด็กอ่ะ เอาตรงๆเลยนะ เออ แต่มันสวยดีนะ ทรงพี่ชอบทรงแบบไหนถ้าขยายใหญ่ๆนี่จะเป็นนะครับผู้ชายที่สวยมาก เอาเป็นว่าเหมาะกับเด็กนะ กับผู้หญิงนะครับเออสายเป็นเรซินกันน้ำได้ร้อยเมตรสบายๆนะครับผมสีดำนี่อาจจะเหมาะกับผู้ชายหรือคุณผู้หญิงที่แบบอยากใส่ลุยๆนิดนึงนะครับ กันสะเทือนอะไรได้สบายๆนะ เดี๋ยวดูอีกสีหนึ่งนะครับ อ่า อันนี้สีมันเขาเขียนโค้ดเป็นสีชมพูแต่ตัวจริงๆสีเหมือนเอ่อสีนึกถึงแป้งผู้หญิงเวลาเราทาหน้าเออสีมันประมาณเป็นสีครีมอะไรอย่างนั้นก็ได้นะ มันอมชมพูอมครีมนิดนึงเนี่ยนะอ่าเป็น two-tone นิดนึงนะ คือสีตรงนี้กับตรงนี้มันจะต่างกันนิดนึงเนี่ยอ่านะเป็นเรียกว่า two-tone ดีกว่านะครับเออ สวยดีนี่น่าจะเป็นของผู้หญิงนะสีแบบนี้นะผู้ชายคงไม่ค่อยใส่กันนะสีแบบนี้อืม ในราคาถามว่าเท่าไหร่เนี่ยไม่เกิน สองพัน บาทครับลดแล้วนะครับผม ยังไงสนใจติดต่อมาที่ร้านได้นะครับ ของที่ร้านเป็นสินค้าของใหม่ของแท้ประกันศูนย์ ซี เอ็ม จี นะครับ มีกล่องคู่มือใบรับประกันใบกำกับภาษีพร้อม เพราะเราเป็นตัวแทนบริษัทนะครับผม จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าครับ